ท่านประธานคะ เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วค่ะ
เรื่องอะไรล่ะคะ
ท่านประธานไปดูเองดีกว่าค่ะ
งั้นฉันฝากแฟ้มไปให้คุณก้อยทีนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ฉันบอกให้แกไปซื้อกาแฟให้ฉันทำไมยังไม่ไปอีก ที่ฉันพูดอ่ะไม่ได้ยินหรือไง
เอ่อคือ ผมไปไม่ได้จริงครับ ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่
นี่แกเถียงฉันเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมรู้ครับว่าคุณลีนเป็นน้องสาวของท่านประธานดีม
รู้แล้วก็ไปสิ
ถ้าผมไปแล้วใครจะเฝ้าที่นี่ล่ะครับ
นั่นมันปัญหาของแกรปภ.เฝ้าตึกอย่างแก จะมาขัดคำสั่งเจ้าของบริษัทอย่างฉันได้ไง ฉันอยากกินกาแฟแกก็ต้องไปซื้อกาแฟเดี๋ยวนี้
ว่ายังไงนะที่นี่บริษัทของใคร
พี่ดีม
ลินอยากกินอะไรอยากทำอะไรนั่นมันปัญหาของลินไม่ใช่โยนปัญหาให้คนอื่นเขา เรื่องซื้อกาแฟมันไม่ใช่หน้าที่ของรปภที่นี่ พี่จ้างรปภตรงเพื่อมาดูแลความปลอดภัยรักษาสมบัติและคัดกรองคนเข้าบริษัท ไม่ใช่ให้มารับใช้ใคร
แต่ลินเป็นถึงน้องสาวเจ้าของบริษัทเลยนะคะลินอยากจะทำอะไรใช้ใครก็ได้นี่
ถ้าลินอยากกินทำไมไม่กดสั่งในแอปกดสั่งแป๊บเดียวเขาก็มาส่งแล้ว
ถ้าลินกดสั่งก็ต้องเสียค่าส่งสิคะ
ค่าส่งแค่นี้จะงกอะไรนักหนา ถ้าลินเสียดายค่าส่งแค่นี้แล้วมาใช้รปภที่นี่ไปซื้อแทน ถ้าเขาไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองและเกิดปัญหาขึ้นมาใครจะรับผิดชอบลินรับผิดชอบแทนรปภเขาไหวไหม
ไม่ไหวหรอกค่ะใครจะรับผิดชอบแทนให้โง่หน้าที่ใครหน้าที่มัน
ก็นั่นไงในเมื่อทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้วลินจะไม่ให้เขาแบกรับปัญหาของลินทุกอย่างไม่ได้หรอกนะ ถ้าเรื่องแค่นี้ลินยังจัดการเองไม่ได้ ลินจะเป็นผู้บริหารที่ดีได้ยังไง ลินเองก็มีหน้าที่มีงานที่ต้องทำเหมือนกันกับรปภเขา
นี่พี่ดีมจะไม่เข้าข้างลินเลยเหรอถ้างั้นลินจะโทรฟ้องแม่เดี๋ยวนี้แหละ
โทรเลยถ้าลินคิดว่าแม่จะช่วยอะไรลินได้อะ ที่นี่มันบริษัทของพี่แม่ไม่มีสิทธิ์มาจัดการอะไรทั้งนั้น ที่ลินได้มาทำงานที่เนี่ยก็เพราะว่าแม่ขอไว้แต่ถ้าลินยังทำตัวนิสัยเสียแบบเนี้ยพี่ก็ช่วยอะไรลินไม่ได้หรอกนะ ต่อให้เป็นน้องสาวแท้ๆทำตัวอวดเบ่ง ใช้อำนาจหน้าที่กดขี่คนอื่นแบบเนี้ยพี่ก็ไม่เก็บไว้ให้เปลืองงบของบริษัทหรอกนะ
นี่พี่ดีม
พี่พูดจริงทำจริงลินก็รู้ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถ้าพี่ไม่จัดการลินให้เด็ดขาด และพี่จะจัดการพนักงานในบริษัทได้ยังไง
ก็ได้ค่ะ ต่อไปลินจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะให้โอกาสลิน แต่ถ้ามีครั้งหน้าพี่ไล่ลินออกแน่ ต่อให้ลินจะเป็นน้องสาวของประธานบริษัท ก็ไม่ควรใช้อำนาจหน้าที่กดขี่พนักงานที่มีตำแหน่งเล็กกว่าแบบนี้ เพื่อความสะดวกสบายของตนเอง ทุกตำแหน่งทุกงานมีเกียรติ เราจ้างเขาเพื่อมาทำหน้าที่ที่เขาได้รับผิดชอบ ไม่ใช่จ้างให้เขามาเอาอกเอาใจเลียแข้งเลียขาผู้บริหารระดับสูง จำเอาไว้นะลิน อย่าเอาปัญหาของตัวเองไปโยนให้คนอื่น เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหา หรือสิ่งที่เขาต้องแบกรับอยู่มันหนักหนากว่าเราหรือเปล่า ใจเขาใจเรานะลิน
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลิน
ค่ะ
แบบนี้จะดีเหรอครับ คุณลินเธอเป็นคนไม่ยอมคนซะด้วยสิ
แบบนี้แหละดีแล้ว เชื่อฉัน น้องสาวฉัน ฉันรู้จักดี ดื้อไปงั้นแหละ แต่นายไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะ ยายลินไม่กล้ามาแผงฤทธิ์อะไรอีกแล้วแหละ นายทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว ฉันชื่นชมนายที่นายไม่ทิ้งงาน ไปเลียแข้งเลียขาเจ้านาย น้อยคนนะที่จะกล้าทำแบบนี้
ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
อืม ไปทำงานของตัวเองเถอะ ฉันขอไปเคลียร์งานก่อน